ประมาทอันนี้งูเห่า เขวเว่าวออกมาโชว์หน่อยได้ไหมลูก แล้วไม่ต้องกลัวนะดูผมไว้นะผมเป็นหมองูใหญ่ถ้าผมไม่วิ่ง พี่อย่าวิ่งเด้อ ผมพูดเล่น ดูหน่อยครับดูหน่อย สวยๆลูก จับหางดีกว่ามาคุณครับเอาลังถอยไป เล่นงูแล้วไม่ประมาท อันนี้ลูกน้องติ๋ม ชื่อเล่นชื่อติ๋มติ๋มมาหาพ่อหน่อยลูก ติ๋ม ติ๋มอยู่นี่ลูกอีติ๋ม อีติ๋มติ๋มโอ้ตกใจหมดขนหัวลูกหมดอีติ๋มที่บ้านนี่ มันจะลอกขาผมซะแล้วใจเย็นอีติ๋มให้ฉันพูดก่อนดิใช้ฉันพูดก่อน ฝรั่งจับงูใช้ไฟฟ้าช็อตตะขอเกี่ยวญี่ปุ่นจับงูใส่ถุงมือครับผมใช้ขาล่อแต่คงจะไม่ work เพราะผมจับไม้พูดมองหน้าคนหันไปทีงูล่อขาไม่คุ้มไม่คุ้มเอางี้เอาผ้าล่อดีกว่าใครเจอจับงูเห่าได้เอามาขายหน่อยซื้อไปทำไมไม่ได้กินเด้ออนุรักษ์สายพันธุ์ในทางฟาร์มสถานสาวพาเขาบอกงูเห่ามีประโยชน์ชาวนาชาวไร่ปีต่อปีครับถูกงูเห่ากัดตายต้องมีเซรุ่มเขาเอางูเห่าไปสกัดเป็นเซรุ่มสกัดพิษแล้วก็สู่หัวใจใครถูกงูเห่ากัดอย่าลืมเชือกครับปฐมพยาบาลพาผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลแต่อย่าลืมครับผู้ป่วยถูกกัดตรงไหนสมมติถูกกัดที่ข้อเท้าคุณวัดบาดแผลหนึ่งคืบหาเชือกหรือเถาวัลย์มัดขาครับการพิษแล้วก็สู่หัวใจใครถูกกัดมือมัดที่แขนแต่วันนั้นคนไหนดวงซวยสุดถูกกัดหูกัดแก้มเอาเถาวัลย์เส้นนั้นมัดที่คอแน่นๆ <laughs> พูดเล่นไม่ต้องมัดนะฮะ จะจับงูเขาบอกจับไม่ยากเขาบอกมีผ้าล่อเร่งเสียงให้ผมนิดหนึ่ง ล่อขวาล่อซ้ายล่อขวาอยากจับงูเป็นไม่ต้องเอาไม้ตีครับเอาผ้าล่อล่อไปล่อมาล่อมาล่อไปล่อไปล่อมาพักเดียวงูตาลายแต่เกิดพี่น้องล่อไปล่อมางูไม่ตาลายไอ้คนล่อก็ลายตาแทนงูพอต่างคนต่างตาลายมันดีเอาผ้านี่คลุมหัวฟังให้ดีนะคลุมที่หัวงูไม่ได้คลุมหัวเราคลุมหัวเราได้มองงูไม่เห็นมีผ้าก็ดีไปบางคนถามพี่งูโผล่บ่ายสามทำไงไม่มีผ้าอย่าตกใจครับ สติมาปัญญาเกิดไม่มีผ้าถอดเอาเสื้อล่อไม่มีเสื้อหันขวาแลซ้ายเป็นผู้ชายถอดกางเกงล่อก็ได้แต่คนไหนถอดกางเกงมากรุณานุ่งกางเกงในตัวเนอะไม่ใช่ไปนั่งอ้าซ่าครับพี่ไม่ได้นุ่งกางเกงในไปนั่งอย่างนี้ ขวาซ้ายขวาซ้ายระวังครับงูเหี่ยวห้อยตองแต่งตองแต่งตองแต่งเดี๋ยวไอ้เห่าเห็นไอ้เหี่ยวกัดป๊อกเดียวไอ้เหี่ยวหมอบสู้ไอ้เห่าไม่ไหวเอางี้ก็แล้วกันครับเดี๋ยวรอบนี้ผมจับงูตัวนี้นะจับโชว์ให้ชมด้วยมือเปล่าพี่น้องสนใจชุดเสี่ยงตายขอน้ำใจตบมือดังๆให้ผมหน่อยครับดังๆเลยครับพี่ขอบคุณมากเสียงตบมือเปรียบเสมือนพวงมาลัยเด้อของใจผมมีกำลังใจแสดงโชว์ให้ชมอ่ะดูชุดเสี่ยงตาย ผมไม่ประมาทนะครับเพื่อนผมที่ฟาร์ม3คนประมาทเมื่อ2 ปีก่อนตายไป3ท่าน3รายเป็นหมองูมืออาชีพเพราะประมาทนี่แหละคนแรกจงอางกัดที่คอ1คนตาย2กับ3ก็ตายครับ เป็นเอดตาย ฮะอ๋อมันไม่เกี่ยวก็เหรออ๋อผมเล่าให้ฟังเฉยๆครับ ติ๋มมือพ่อนะลูกกัดพ่อไหม ติ๋มแม่กัดติ๋มหมอบลงไปลูกหมอบหมอบ หมอบลูกน้องติ๋มหมอบ หมอบลูกหมอบ หมอบได้เอาละอันนี้ผมทำให้ดูเป็นวิธีนะครับเดี๋ยวฟันงูมันจะแทงเหงือกเดี๋ยวมันจะเจ็บปากนะผมทำให้ดูเฉยๆเห็นผมจับได้เล่นได้ง่ายดีนะครับไม่ใช่ไปเล่นตามผมไม่ใช่น้องผู้หญิงเอามางูแล้วมาตรงหลังห้องน้ำอีติ๋มมือแม่นะลูกกัดแม่ <laughs> ระวังนะครับอีติ๋มกัดปั๊บเดียวมืออีกเหลือแค่นี้นะครับพี่เอาเดี๋ยวผมเก็บงูเห่าลงหลังเข้าบ้านนอนดูจงอางตัวสูงมันยืนสูงครับพี่อ่ะขอเก็บตัวนี้ก่อนเด้ออันนี้ตัวมันเล็กนะงูดุครับผมเราต้องขอทุกอันครับพอ safety ไว้หน่อยครับกลัวคนจะถูกงูเห่ากัดครับพี่ อ่ะเอางี้แล้วกันครับผมขอเอางูเห่าเก็บก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะอย่าเพิ่งสะดิดสะดิ่งอีติ๋ง เอาลังก่อน อ่ะเข้าลังก่อน ระวังทับหางเด้อทับหางโอเคครับเราต้องขอด้วยนะเด็กมาดูเราใกล้ๆแต่ผมปล่อยงูจงอางตัวนี้วันนี้